สวัสดีครับนักพัฒ Channel วันนี้ผมก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น FC ร้านค้า FC ผมชอบกินน้ำมะพร้าวปั่นก็เลยสั่งน้ำมะพร้าวปั่นก่อน เดี๋ยวจะเดินไปที่เขาติดตั้งจอหนังเนาะตอนนี้ก็ติดตั้งยังไม่เสร็จรู้สึกว่ามีฝนเทลงมาด้วยเนาะ
จ้ะ
มีฝนเทลงมาด้วยนะครับ ก็เห็นมีน้ำขังเนาะตอนผมมาฝนไม่ลงเม็ด ชอบกินน้ำมะพร้าวปั่นครับก็ เดี๋ยวจะพาไปดูเขาติดตั้งอุปกรณ์ยังไม่เสร็จ ดีเท่าไหร่ อ้าว ตั้งอยู่ตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับ
มาถูกแล้วใช่ไหม
มาเลย
อย่างงนะส่งไป
เฮ้ยจริงจริงจริง GPS อันนั้นใช้ไม่ได้นะให้ดีเจนุเขาส่งให้
อ๋อ
เพราะมันเป็นเหมือน
คนละตำบลเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นแบบที่เราไม่สามารถกดเข้าไปได้อะมันต้องส่ง มันจะเข้าไปตรง
ที่ส่งไปให้อะนะไม่ได้เลย
ใช่ มันไม่สามารถก
อ๋อ
ไม่เป็นไรโทรศัพท์เองเป็นไร
ด
ไม่แต่ว่ามัน
อ๋อ
นี่โรงเรียนใกล้ใกล้ตรงนี้
อันนี้ให้ดีเจนุเขาส่งให้ของน้องมันพี่กดแล้วมันกดไม่ได้มัน อาจแต่ไม่รู้ไปกดส่งตรงไหนเนาะแต่มันกดส่งไม่ได้อะ
เออ ไม่รู้ไอ้ให้เขาส่งให้นั่นอ่ะ
จริงๆเข้าไปในแชทมันจะมุมซ้ายสุดเลยแล้วก็กดตรงนั้น
ก็ไม่ได้โทรดูโทรศัพท์ฝนตกด้วยก็เลยมาจัดร้านจัด
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ดูโทรศัพท์ มัน
ครับก็ เราติดตั้งอุปกรณ์ งานฌาปนกิจนะครับเป็นงานฌาปนกิจ
ไปทางโน้นบ่ เดี๋ยว
ก็ติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับ ก็ฝนตกด้วยนะครับ มีเห็นมีแฉะเลย มีมืดมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ตามมาอีกแล้ว ฝนตกแล้วครับ
แห้งเลย
ผมมาลินลินตรงช่วงไหนไม่รู้ ช่วงสำโรงทาบบ่ออกจากสำโรงทาบแหละมา ช่างวานไม่ได้มาเหรอครับ อ๋อ นี่ครับก็ให้ชมเขาก็ติดตั้งอุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะครับ มืดมาอีกแล้ว เป็นงานฌาปนกิจนะครับ นะครับก็ทำพิธีฌาปนกิจนะครับ โอ้ยรองเท้า ดินอย่างนี้มันก็จะติดนะครับ ติดรองเท้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> บอกไม่ว่างเว้ย <laughs> บอกไม่ว่างเว้ย <laughs>
เอาให้มันถึงที่สุดก่อนแล้วไปอาบน้ำ
สวัสดีครับ
เวลาถ่ายคลิปนะพยายามลงหัวข้อให้มันระทึกหน่อยมันจะน่าดู อย่าลงแบบเชิมเกินไปมันไม่น่าติดตาม
<laughs> ขอบคุณครับ
ต้องลงแบบอะไรที่มันแบบ
เวอร์เวอร์
โอเวอร์หน่อยนะ
<laughs>
โดนลมนิดเดียวก็ลงแบบโดนกระเจินแบบ
ครับขอบคุณครับผมก็พยายามบางทีคนเขาอยากดูนะแบบบางทีพื้นๆเขาก็ไม่อยากดู เขาก็ไม่ดูแบบเวลา
โดนฝนนิดเดียวก็บอกว่าโดนพายุอย่างมาก
ลงอะไรเว่อร์ๆเขาจะเข้าไปดูครับ
เดี๋ยว
นักพัฒ Channel ครับ
อ่ะเลย
ก็ช่างหวานก็แนะนำ <laughs> นะครับว่า
เอาวันนี้ทำงานด้วยวันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ วันศุกร์เหรอ
<laughs> วันพุธ
วันนี้เหรอ
วันพุธนะครับ
อ้าวแล้ว
ครับวันพุธ พุธหรือวันพฤหัส
ผมนึกว่าจะ
วันพุธครับ
เสาร์อาทิตย์
วันพุธครับถ้าวันพฤหัสผมก็ทำอีกวันหนึ่งผมก็ได้หยุดไปถ้าวันพุธ
พยายาม นี่มันจะเสมอใช่ไหมพยายามให้มันเสมอกันก่อนค่อย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า sound check นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลง โดนไตเต็ด